คุณเคยรู้สึกว่าอยากวาดแต่หยิบดินสอมาไม่ได้ นึกไอเดียการวาดไม่ออก ไม่มีแรงบันดาลใจในการวาด อาจจะเป็นชั่วโมง วัน เดือน หรือแม้แต่ปี คำถามคือปัญหาเราเนี่ย เราจะแก้มันยังไงดี ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์ว่าสาเหตุของปัญหาเนี้ยมันคืออะไร แล้วจะหลุดพ้นจากปัญหานี้ได้ยังไง และวิธีคิดไอเดียแบบไม่มีวันหมด แต่ก่อนอื่นเรามาดูผลของการเกิด Art Block กันบ้างดีกว่าครับ Art Block มันคือสิ่งที่ทำลายความมั่นใจของเราทีละนิด ทุกครั้งที่เราวาดเสร็จและเก็บซ่อนไว้ เพราะกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไง หรือกลัวว่ามันออกมาไม่ดีพอเนี่ย มันจะทำให้เราเสียเวลาเปล่าๆไปครับ ในขณะที่เพื่อนคนอื่นฝึกฝนทุกวัน แต่เรากลับนั่งอยู่ตรงหน้าจอที่ว่างเปล่าๆไปวันๆ และแย่ที่สุดคือสิ่งเหล่านี้มันฆ่าความฝันของพวกเรา มีกี่คนต่อกี่คนที่ฝันอยากจะเป็นศิลปินนักออกแบบ animator แต่เพราะติด art block ก็เลยไม่กล้าสมัครเรียนเดี๋ยวเดินตามความฝันนี้ต่อ ตัวผมเองที่ผ่านมาผมก็เคยหยุดวาดรูปไปตั้งสามเดือนครับ ไม่ได้แตะแม้กระทั่งดินสอเลย จนผมได้เจอสิ่งที่ผมจะแชร์ในวันนี้ครับ แต่ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวสักนิดนึงแล้วกัน สวัสดีครับ ผมชื่อตอนนะครับ ผมเป็นคน ผมเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่วาดรูปไม่เก่งตั้งแต่แรก อยากเข้าคณะเกี่ยวกับสายการวาดแต่ยื่นไปสามที่ไม่มีที่ไหนติดสักที่ จนผมตัดสินใจว่าผมจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง และผมเองจะทำให้เห็นว่าไม่ต้องเรียนสายการวาดมาโดยตรงเนี่ย เราก็จะสามารถเก่งและหารายได้จากสิ่งนี้ได้ครับ มาเข้าเรื่องกันเลย Art Block จริงๆมันคืออะไรกันแน่ Art Block ถ้าพูดง่ายๆนะครับ มันคือเวลาสมองเราเข้าโหมดป้องกันตัวครับ ตัวอย่างง่ายๆครับ มันเหมือนเด็กที่เคยโดนสุนัขกัด แล้วเวลาเห็นสุนัขหรือเวลาเห็นหมาทีนึงเนี่ย เราก็กลัว แล้วก็ไม่อยากที่จะไปยุ่งกับมันแล้วใช่ไหมครับ เช่นกันกับ Art Block ครับ คือสมองเราอ่ะจะจำได้ว่าครั้งก่อนวาดแล้วไม่สวยอ่ะ คนอื่นไม่ชอบ ก็เลยสั่งห้ามไม่ให้ทำสิ่งนั้นซ้ำ มันคือช่วงเวลาที่ไม่สามารถสร้างผลงานได้ ไม่มีไอเดียและไม่มีแรงบันดาลใจครับ และคำถามคือสาเหตุของ Art Block อ่ะมันมีอะไรบ้าง ผม list ออกมาแล้วผมคิดว่ามันมีอยู่สี่สาเหตุหลักๆ ดังนี้นะครับ หนึ่ง คือเรากลัวความผิดพลาดเว้ย คือเรากลัวผลงานมันจะออกมาไม่ดีตามที่เราคิดหรือคาดหวังเอาไว้ แล้ววิธีแก้ครับ ผมบอกเลยว่ามันง่ายนิดเดียวก็คือเราต้องยอมรับครับ ว่าความล้มเหลวอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีเว้ย ทุกๆครั้งที่เราล้มเหลวทีนึงอ่ะมันก็เท่ากับว่าเราเก่งขึ้นแล้วนะ ผมเคยได้ยินคำหนึ่งของ ไอคนที่ผลิตหลอดไฟอ่ะผมจำไม่ได้แล้วคนที่เป็นคนสร้างหลอดไฟขึ้นมาโทมัส อัลวา เอดิสันใช่ไหมเออเขาบอกว่าผมไม่ได้ล้มเหลวผมแค่รู้วิธีที่ไม่ใช่อีกหนึ่งวิธี ซึ่งมันหมายความว่าอะไรซึ่งมันหมายความว่า เราล้มเหลวโดยการเราก้าวไปข้างหน้าเว้ยเราล้มไปข้างหน้าเราไม่ล้มเหลวโดยถอยหลังอะ เนี่ยซึ่ง mindset เนี่ยมันจะทำให้เราหายกลัวความผิดพลาดมากขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าผลงานแค่ชิ้นเดียวเนี่ย ที่ไม่ดีอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้เก่งนะครับ มันจะมีออกมาดีมั่งออกมาแย่มั่งมันเป็นเรื่องปกติ มากๆเลยครับจริงๆผมวาดมาหลายรอบต่อหลายรอบแล้วมันก็จะมีงานที่ผมไม่ชอบอยู่เยอะเหมือนกันแล้วมันก็ยังมีวิธีแก้อีกหลายๆวิธีก็คือลดความกดดันในตัวเองโดยการไม่ต้องวาดแบบไม่ต้องมีจุดมุ่งหมายอะไรคือลดความคาดหวังลงหรือไม่ก็หาเพื่อนวาดใน Discord ในกลุ่มวาดรูปอะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้เรา กลัวความผิดพลาดน้อยลงครับ อย่างต่อมาสาเหตุอย่างต่อมาที่มันจะทำให้เราเกิด art block เลยคือ เราเปรียบเทียบงานกับคนอื่นครับเวลาเราเห็นงานคนอื่นมันสวยมากเลยเนี่ยหยาดเยิ้มเลยเนี่ยแล้วเราก็จะรู้สึกน้อยใจกับงานตัวเองว่าเออทำไมงานมันเรามันแย่ขนาดนี้วะผมเคยได้ยินคำหนึ่ง คำภาษาอังกฤษไม่รู้ไปเจอมาจากไหนนะเขาบอกว่า comparison is a thief of joy คือการเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นเหมือนโจรที่ขโมยความสุขไปจากเราเลยเว้ย ซึ่งข้อนี้มันเป็นข้อที่ผมติดอยู่มากเหมือนกันผมก็ยังแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้สักทีนะ เพราะในสมัยนี้มันเปรียบเทียบกันแบบได้ง่ายมากเพราะมันมีโลกโซเชียลไงไม่ว่าเราจะ กดเข้าแอปอะไรเราก็เจอคนที่เก่งกว่าเราเด็กกว่าเราเสมอ ซึ่งวิธีแก้ผมว่ามันต้องค่อนข้างที่จะกำปั้นทุบดินนะก็คือเราต้องลดการใช้โซเชียลให้น้อยลงเว้ย คือเพราะบางทีมันอาจจะทำให้หนึ่ง เราหมดพลังงานสร้างสรรค์ หมด พลังงานโฟกัสไปกับการแบบไถ scrolling social ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดมุ่งหมายอะไร กับสองเนี่ยแหละมันทำให้เราเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งถามว่าการเปรียบเทียบกับคนอื่นมันมันดีไหมผมคิดว่าอย่างนี้การที่เปรียบเทียบคนอื่นถ้าสมมุติว่า เราเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่าเราต้องมองเขาว่าเออเขาทำยังไงวะเขาถึงเก่งอย่างนั้น คือมองเป็นแบบแรงผลักดันให้เราเก่งขึ้นไปอีกแต่ถ้าเจอคนที่แบบเท่ากับเราหรือไม่เก่งเท่ากับเราอะไรเงี้ยก็ให้มองเป็นแรงบันดาลใจ ว่าเออ เออ ขนาดเขาไม่เก่งเท่าเรา เขายังพยายามเลยทำไมเราถึงไม่พยายามวะอะไรเงี้ยคือคุณเก็ตปะคือพยายามมองเปรียบเทียบใน เอ่อเชิงแรงบันดาลใจมากกว่าเปรียบเทียบแบบ ด้อยผลงานตัวเองเหตุผลข้อที่สามนะครับคือเราขาดแรงบันดาลใจเว้ย ไม่มีแรงบันดาลใจในการทำผลงานคิดไอเดียไม่ออกอะไรเงี้ย คือวิธีแก้ผมคิดว่าอย่างนี้ผมคิดว่าการการให้การเพิ่ม input อะไรบางอย่างให้กับเรา หรือเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจใหม่ๆขึ้นผุดขึ้นมาเว้ย หรือไม่ก็เราอาจจะวาดรูปให้เพื่อนวาด fan art อะไรเงี้ย มันก็จะช่วยให้เราแบบ มีแรงบันดาลใจมากขึ้นเพราะอาจจะได้คำชมจากเพื่อนคำขอบคุณอะไรเงี้ย หรือถึงแม้ว่าคุณไม่มีไอเดียแม้แต่นิดเดียวเลยนะ การสร้างตัวละคร โอ ซี หรือ Original Character เอาไว้วาดเนี่ยในยามที่คุณไม่รู้จะวาดอะไรเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้มากเหมือนกัน เวลาที่คุณขาดแรงบันดาลใจเงี้ยคุณคิดไม่ออกเลยว่าจะวาดอะไรคุณก็หยิบ โอ ซี คุณขึ้นมาวาด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วนะ ผมคิดว่า แล้วก็ฝึกศึกษาสิ่งต่างๆที่คุณยังไม่เคยได้รู้หรืออยากลองดูอะไรเงี้ยมันก็อาจจะจุดประกาย แรงบันดาลใจให้คุณ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับสาเหตุที่ทำให้เกิด Art Block เนี่ย คือเรา คาดหวังสูงเกินไปเว้ยเราแบบหวังว่าอยากจะให้งาน ชิ้นต่อๆไปของเราหรือชิ้นนี้เนี่ยที่กำลังทำอยู่เนี่ยแม่งออกมาแบบ masterpiece เหมือนศิลปินมืออาชีพที่เขาทำมาสิบปีอ่ะ <laughs> คุณคุณคิดคุณ get ปะเออซึ่งวิธีแก้นั้นมันง่ายมากเลยแล้วตรงตัวมากก็คือเราต้องปล่อยวางความสมบูรณ์แบบลงเว้ย เอ่อผมขอเล่าเรื่องผมสักนิดนึงกันเมื่อก่อนอ่ะผมเป็นคนที่ พยายามจะ สมบูรณ์แบบมากๆผมพยายามจะวาดออกมาให้ดีที่สุดหรือช่วงนั้นผมทำ YouTube แบบตั้งใจมากๆอ่ะผมก็จะพยายามตัดให้มันแบบสวยที่สุด เอ่อสนุกที่สุด อะไรเงี้ยแล้วผมก็ค้นพบได้ว่าไอ้เหี้ยแม่งสิ่งนั้นนะมันคือสิ่งที่ไม่ยั่งยืนเว้ยการยอมรับว่าตัวเองอ่ะมันสมบูรณ์แบบ แล้วค่อยๆพัฒนาไปอ่ะ มันคือสิ่งที่ยั่งยืนมากกว่า คือผมคิดงี้นะซึ่งก็เช่นกันกับการวาดครับผมคิดว่าศิลปินทุกคนน่ะมีผลงานที่ดีหนึ่งชิ้นแต่คุณอาจจะไม่รู้ครับว่า เขาทำมาเกือบกว่าร้อยชิ้นแล้วก็ได้ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่เขาจะมีดีขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะเขาทำอาจจะเละมาร้อยกว่าชิ้นก็ได้แต่คุณแค่ไม่รู้ไงเพราะเขาไม่บอกคุณเก็ตปะ ฉะนั้นเน้นการพัฒนาตัวเองแทนการคาดหวังที่สูงเกินไปจะทำให้คุณหาย art block อย่างแน่นอนครับและคำถามคือเราจะทำยังไงให้เราผลิตไอเดียได้แบบไม่มีวันหมด แล้วผมจะมาแชร์ระบบที่ผมไปเห็นมาในสตูดิโอใหญ่ๆนะ เขาใช้กันไม่ว่าจะเป็น Ghibli เอ่ออะไรอีกอะ Disney หรือต่างๆเนี่ยเขาใช้การสร้างไอเดียแบบนี้ครับ แล้วผมจะอธิบายแบบโคตรง่ายแบบเด็กป ห้า เข้าใจ คือมันมีทั้งหมดสามขั้นตอนด้วยกัน คือขั้นตอนที่หนึ่ง เราต้องเติมเชื้อเพลิงครับ หรือ input เปรียบเทียบสมองเหมือนเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเราไม่เติมน้ำมันอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะวิ่งได้ใช่ไหมครับ ก็เออก็เหมือนกันครับกับกับตัวเราเอง ถ้าเราไม่เติมข้อมูล เราไม่ดูอนิเมะ ดูมังงะ เสพภาพสวยๆ หรือไปทำกิจวัตรประจำวัน เช่น ดื่มกาแฟ มองแมวข้างบ้าน หรือเดินเล่น ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย เราจะมีเชื้อเพลิงเพื่อที่จะไปวาดได้ไงครับ เติมเชื้อเพลิงครับ ส่วนขั้นตอนที่สองคือ ปล่อยให้สมองมันทำงานครับ หรือ process นั่นเอง ซึ่งหลังจากเติม input ไปแล้วเนี่ย คือเราอย่าเพิ่งไปรบกวนสมองหรืออย่าเพิ่งไปเค้นอะไรมันมากนัก ผมมักทำอย่างนี้ครับ ช่วงเวลาทองที่มันมีไอเดียแบบพุ่งพล่านขึ้นมาบ่อยๆ ตอนเท่าที่ผมเห็นนะ มันคือช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย เช่นเราอาบน้ำโดยไม่เล่นมือถือ เราเดินเล่นโดยไม่ได้ฟังเพลงอะไร เราออกกำลังกายก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย คิดเพ้อเจ้ออะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ย ช่วงนี้แหละครับ คือช่วงที่สมองอ่ะ มันจะผสมผสาน input หรือเชื้อเพลิงทั้งหมดอ่ะ ผสมกันในการสร้างไอเดียใหม่ๆ ซึ่งนั่นมันนำไปสู่ขั้นตอนที่สามแล้วครับ นั่นคือการจับไอเดียพวกนั้น ออกมานั่นเอง พอเวลาเรามีไอเดียอะไรขึ้นมาขึ้นในหัวปุ๊บเนี่ย อย่างเงี้ย เราต้องทำจับทันทีนะ ไม่งั้นไอเดียเหล่านั้นมันจะหายไปโคตรโคตรเร็วอะเทคนิคการจับไอเดียก็คืออาจจะเราอาจจะมีโน้ตไว้ข้างเตียงเอาไว้เขียน หรือไม่ก็แอปมือถือ โดยไม่ต้องจดอะไรเยอะแยะครับ จดแค่คำคำเดียวหรือเป็น bullet point ก็พอแล้ว framework ที่ผมไปเจอมาในการผลิตไอเดียมาตลอด แบบไม่มีวันหมดเลยเนี่ย คืออย่างนี้ครับ คือเราเอาสิ่งที่เราชอบ ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะที่เราชอบ สัตว์อาหาร ดาราเกม ไอดอลอะไรต่างๆ มาบวกกับอารมณ์หรือสถานการณ์ แล้วก็บวกกับสถานที่และเวลาครับ ยังไง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติว่าเด็กสาวบวกอารมณ์ก็คือความเศร้า บวกสถานที่ในฝน ก็กลายเป็นเด็กคนหนึ่งที่หลบฝนอยู่อะไรเงี้ย หรือหญิงสาวก็คือสิ่งที่ชอบใช่ไหม บวกอารมณ์คือโกรธ สถานที่คือในออฟฟิศ ก็กลายเป็นเจ้านายหัวขี้หัวร้อนใส่สูทแหละ คุณ get ปะ และถ้าคุณยังแบบเออไม่มีไอเดียผมว่าการ random random ไอเดียหรือการสุ่มคำเนี่ย มันช่วยได้มากเลย สรุปนะครับ art block อะเอาจริงๆมันไม่ใช่ศัตรูเว้ย แต่มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเราต้อง input อะไรบางอย่างเข้าไปในสมองเราได้แล้ว และไอเดียมันไม่ใช่การที่เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วคิดออกนะ แต่มันคือเกิดจากการที่เราผสมผสานสิ่งที่เคยเห็นมาเว้ย และคือผมขอร้องล่ะ อย่าให้ art block มามาทำลายความฝันและเวลาของคุณ หาเวลาแก้ไขมันจัดการและลงมือทำ อย่าเป็นแบบผมที่ หยุดวาดไปต้องนานอะแทนที่เราจะเก่งขึ้นกว่านี้ กลับเป็นเราแพ้ตัวเองเฉย และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับ ถ้ามีไอเดียอะไรนอกจากนี้ที่ผมแชร์มา หรือมีอะไรที่อยากจะพูดเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคุย ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ และอีกอย่าง ใครที่รู้สึกว่าเออเราจำเป็นต้องมีกลุ่มวาดรูปที่สามารถพูดคุยปรับทุกข์ กันถึงจะหาย art block เนี่ย ตอนนี้ผมได้ช่าเอ่อตอนนี้ผมได้สร้าง Line Open Chat เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกด ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย กดไลค์คลิปนี้ subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ